งาน First SET International Conference on Family Business Family Business in the Changing World นะครับ เป็นงานที่ท่านจะได้เรียนรู้ถึงกลยุทธ์ในการจัดการส่งต่อธุรกิจให้ยั่งยืนยาวนานจากรุ่นสู่รุ่น ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่มีความท้าทาย งานนี้ครับจัดขึ้นโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยในงานนี้มีผู้เชี่ยวชาญระดับโลกมาร่วมให้ความรู้ถึง 2 คน ท่านที่ 1 เจ้าของทฤษฎีวงกลม 3 วง ศาสตราจารย์จอห์น เอ เดวิส ซึ่งศาสตราจารย์จอห์น เอ เดวิส จะมาอัปเดตแนวโน้ม โอกาสและความท้าทายในโลก ที่มีการเปลี่ยนแปลงเร็วและรุนแรง รวมถึงกลยุทธ์การจัดการธุรกิจครอบครัว ให้ยืนยาวต่อไปจากรุ่นสู่รุ่น คนที่ 2 มอร์เทน เบนเนสัน professor จากมหาวิทยาลัยโคเปนเฮเกนแห่งเดนมาร์ก และ INSEAD มหาวิทยาลัยชั้นนำในด้านบริหารธุรกิจ ศาสตราจารย์มอร์เทน เบนเนสันจะมาช่วยสร้างความเข้าใจปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการอยู่รอดของธุรกิจในระยะยาว การรักษาและต่อยอดความมั่งคั่งของครอบครัว มีประโยชน์ต่อการดำเนินธุรกิจอย่างไร นอกจากนี้ยังมีผู้ประกอบการไทยจากหลากหลายธุรกิจมาร่วมแชร์ประสบการณ์ และความรู้ในด้านต่างๆ เพื่อให้การส่งต่อธุรกิจจากรุ่นสู่รุ่นเติบโตอย่างยั่งยืน พบกันได้นะครับที่งาน First SET International Conference on Family Business Family Business in the Changing World 3-4 สิงหาคมที่ Grand Hyatt เอราวัณสามารถสำรองที่นั่งและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นี่ครับ